โอเคครับ วันนี้ Creepy Case เนาะจริงๆ Creepy Case มี title ของตัวเอง แต่ว่าใช้เป็น title ของ Creepy Case ไปนั่นแหละดีแล้ว เพราะว่าไอ้ตัวนี้ผมก็ทำมาเกือบเดือนอยู่เหมือนกัน เออ แล้วก็อาจจะใช้ยาวๆไปเลย เพราะว่ามันทำนาน <laughs> เออ มันทำนาน แต่ว่า title หลักเพิ่งเปลี่ยนไปใช่ไหมโอเค อันนี้เป็น title Creepy Case ละกัน อ่ะ ขึ้น title ก่อน โอเค อันนี้เป็น Creepy Case นะ อ่า คอนเซปต์รายการก็คือ Creepy Case อ่า คดีที่ขนลุกสยองขวัญอาจจะบางตอนอาจจะไม่มีการตายเกิดขึ้น แต่มีความแปลก มีความอะไรที่เกี่ยวกับคดีบนโลกที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ fiction อะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดกันก่อน ผมว่าเราไม่ได้เปิดการ์ดกันมาสักพักละ การ์ดทำนาย การ์ดทำนาย จริงๆอยากเปลี่ยน deck แต่ว่า deck นี้มัน มันก็เหมาะกับช่องดีอะนะ เออ แล้วก็มันก็ยังไม่ได้เห็นทุกใบว่าแต่ละใบมันคือยังหยิบไม่ครบอะ อ่ะเดี๋ยวผมสับก่อน ถ้าหยิบ หยิบครบแล้วก็อาจจะเปลี่ยน แต่ตอนนี้เหลือเยอะเลยที่ยังไม่เห็นครบ เพราะว่า illustration เขาก็สวย สวยมาก โอเค อ่ะ พูดอยู่นะ สาม สอง หนึ่ง ใบนี้ อะไรวะเนี่ย ถ้วยเหรอ อ่ะ คำทำนายไม่รู้ดีหรือเปล่า <laughs> แต่ว่ามีมีคนนี่ด้วยนะ คลิปล่าสุดผมจำไม่ได้ว่าเราเปิดล่าสุดคลิปไหน แล้วก็มีคนแท็ก ไอ จี Story ผมมา แล้วเขาบอกว่าตรงชิบหาย ตรงมาก เออ ผมจำไม่ได้ว่าใคร แล้วแบบตรงอ่ะ เออ ก็ถ้าตรงก็ อ่ะฮะ ตามนั้น <laughs> แต่ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไร ก็รับฟังไว้กัน มันเหมือนกับจริงๆอะรูปแบบ deck นี่มันทำนายแบบไปในทางลบมากกว่า เออ เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเขาแบบ Abandon Oracle อะไรเงี้ย เออ จะมีความสยองขวัญก็เหมาะกับช่องเรา ก็ฟังไว้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันตรงก็พยายามที่จะแก้ไขตามนั้นแล้วกัน แต่ว่าสิ่งที่เขาให้มามันก็ตามนั้นแหละ ใหม่ โอพับซีเรียลผสมครีมช็อกโกแลต อร่อยเข้มเต็มช็อกโกแลต ซีเรียลผสมครีมช็อกโกแลต ครีมช็อกโกแลตหอมหวานช็อกโกแลตเข้มข้น ผมพูดช็อกโกแลตไปประมาณห้ารอบ นอกจากรส double ช็อกโกแลต ยังมีรส double สตรอเบอรี่ที่ผสมผสานระหว่างช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่ เพิ่มความกรุบกรอบให้กับซีเรียลและขนมอย่างลงตัว ราคาเพียง สิบ บาทเท่านั้น หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา และเมื่อซื้อครบ สามร้อย บาท สามารถส่งสลิปเซเว่นอีเลฟเว่นออนไลน์หรือเซเว่นเดลิเวอรี่มาที่เพจโอพับเพื่อแลกของพรีเมียมได้ฟรีเลย คดีที่ผมหยิบยกมาวันนี้คือคดีที่เกิดขึ้นกับตัวมายากล แล้วก็นักมายากลเนี่ยเล่นพลาดนะครับนักมายากลเล่นพลาด คือมายากลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทึ่งใช่ไหมมันเป็นหน้าที่เรียกว่าหน้าที่ของมายากลดีกว่า คือหน้าที่ของมายากลนะก็จะต้องทำให้เรางงว่าวิธีทำอย่างเงี้ยมันทำยังไง แบบต้องทำให้เราฉงนน่ะเออหน้าที่ของมันก็ทำให้เราฉงน เมื่อไหร่ก็ตามที่มายากลนั้นไม่เกิดความฉงนหรือว่าก็อย่างนี้ละมั้งอะไรอย่างเงี้ยกลนั้นก็จะไม่ประสบความสำเร็จอ่ะฮะประมาณนี้ ซึ่งมายากลมันก็มีหลายกลที่ที่เราเห็นกันคืออะไรเสกของทำของหายหรือเสกอะไรสักอย่างหนึ่งมาเอาจู่ๆทะลุลงไปในแก้วอะไรกันอันนี้คือมายากลแบบ basic นั่นคือทำให้เราฉงนว่าเอ้ยเหรียญแม่งลงไปในแก้วได้ไงว่าแก้วเป็นรูหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเช็คแก้วจากนักมายากลไม่เห็นเป็นอะไรเงี้ยนั่นคือเกิดความฉงน แล้วก็นักมายากลก็จะไม่ค่อยเปิดเผยเคล็ดลับใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นอาชีพเขามันเป็นช่องทำมาหากินเขาไงเขาจะเฉลยไม่ได้อะไรทำนองนี้ แต่ผมคิดว่ากลที่สร้างความน่าทึ่งได้มากที่สุดนั่นคือเล่นกับความตาย ใช่กลประเภทที่ยิ่งเฉียดความตายใกล้มากเท่าไหร่ จะยิ่งสร้างความน่าทึ่งและก็ตกตะลึงให้กับผู้ชมได้มากเท่านั้น นั่นคือกำไรถ้าเกิดว่าคนเกิดความตะลึงเกิดความทึ่งเกิดโหอะไรอย่างเงี้ยนั่นนั่นคือกลนั้นประสบความสำเร็จละซึ่งวันนี้ผมได้หยิบยกมาเคสหนึ่งคือเคสของโจเบอร์รัสหรือว่าฉายา Amazing Joe นี่แหละเป็นนักมายากลที่ขึ้นชื่อเขาเขาเก่งในด้านหลุดพ้นพันธนาการอ่าทุกคนก็จะเคยเห็นกลที่แบบว่าล็อกกุญแจมือเออเข้าไปในกล่องที่แบบเหล็กเสียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสียบรอบด้านออกมาไม่เป็นไรใช่ไหมหลุดพ้นพันธนาการอะไรเงี้ยให้เราดูเสียบหูเสียบดาบจริงเข้าไป ดาบนี้มีการ test ฟันเนื้อหมูเนื้อหมูขาดเลยแล้วก็เสียบเข้าไปอะไรเงี้ยนั่นคือพันธนาการนักมายากลก็จะต้องถูกมงถูกมัดและยัดเข้ากล่องใช่ไหมจะออกมาไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือหลุดพ้นพันธนาการได้หรือว่าการสะเดาะกุญแจอะไรเงี้ยให้หนีออกมาจากสถานที่หนึ่งทันใกล้ความตายมากเท่าไหร่ยิ่งสร้างความน่าทึ่งให้กับคนดูมากเท่านั้นใช่ไหมเรื่องราวของโจเบอร์รัสครับคือเขาเริ่มเล่นกลตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเออด้วยกลง่ายๆก็กลง่ายๆที่เรารู้จักกันนะครับเหรียญทะลุไพ่บินหรือว่าอะไรเงี้ยคือแบบ basic มันเป็นทางผ่านสำหรับนักมายากลทุกคนอยู่แล้วพวกกลง่ายๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็เขานะมีแรงผลักดันเป็นชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแฮร์รี่ฮูดินีแฮร์รี่ฮูดินีครับเป็นอดีตนักมายากลชาวอเมริกันเชื้อสายฮังการีนักมายากลก็จะมีสไตล์ของเขา แล้วก็สไตล์ของฮูดินีเนี่ยก็จะเป็นการหลุดพ้นพันธนาการต่างๆให้แบบว่าหนีออกมาจากสักที่หนึ่งหรือว่าถูกมัดแขนมัดขาแล้วหนีออกมาได้เหมือนที่ผมยกตัวอย่างไปนะมายากลของแฮร์รี่เนี่ยก็จะมีสองมายากลอ่ะยกยกมาสองเคสนะครับที่ที่สร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนทั่วโลกได้นั่นคือแฮร์รี่ฮูดินีเนี่ยเคยเอาตัวเองไปห้อยอยู่บนเครนยกระหว่างตึกอ่ะฮะอันนี้คือกลแรกที่สร้างความตื่นเต้นให้กับคนทั่วโลกสองคือล่ามโซ่ตัวเองในถังน้ำเหล็กที่ปิดฝามิดชิดอ่ะฮะอันนี้คือกลแบบ masterpiece ของเขาเลย แต่ว่าเขาไม่ได้เสียชีวิตในสองกลนี้นะสุดท้ายเนี่ยเขามาเสียชีวิตในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบหก ครับจำจำตัวเลขนี้ไว้นะสามสิบเอ็ดตุลาคมหนึ่งเก้าสองหกเขาไม่ได้เสียชีวิตเพราะมายากลเขาแต่ว่าเขาเสียชีวิตเพราะว่าในช่วงที่เขาจะเล่นกลในวันนั้นเนี่ยเขามีไข้ขึ้นสูงแล้วก็รู้สึกว่าเขาป่วยเป็นเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบตามภาษาคนปกติคือก็ไม่ควรมามาทำงานในวันเนี้ยเออควรจะลางานหรือว่าหยุดไปเลยเพื่อพักผ่อนเพราะว่าไข้ขึ้นสูงมากทีนี้เขาก็ไม่ได้ไปหาแพทย์หรือว่าไม่ได้ไปพบแพทย์เพื่อรักษาอาการเขานะเหมือนเขาแบบยึดมั่นในอุดมการณ์เขาว่าเขาจะต้องแสดงกลนี้ให้ได้ที่เขาเตรียมมาไม่อยากยกเลิกอะไรทำนองเนี้ยเขาก็มาเล่นกลในวันนี้สามสิบเอ็ดตุลาคมก็เล่นกลก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่เรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนหลังกลจบคือแฮร์รี่ฮูดินี่เนี่ยครับเขาเล่นกลเล่นกลเสร็จลงมามีผู้ชมคนหนึ่งอ่ะวิ่งตรงเข้ามาหาเขาแล้วก็ต่อยท้องเขาอย่างแรงโดยที่เขาไม่ได้รับไม่ได้ตั้งตัวคือไม่ได้ตั้งตัวหมายถึงว่าเกร็งท้องคือมาปุ๊บใส่เลยแล้วในขณะที่เขากำลังป่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เขาเสียชีวิตเลยทันทีหนึ่งนั่นเป็นข้อสันนิษฐานที่คือมีบางคนสันนิษฐานว่าเขาไส้ติ่งแตกตายเพราะว่าเขาแบบโดนต่อยท้องแบบไม่ทันตั้งตัวไงบวกกับอาการเจ็บปวดที่เขาเป็นอยู่สองคือก็มีคนบอกว่าในที่เขาเจ็บปวดเนี่ยเขาถูกวางยามาก่อนก่อนถึงวันแสดงอะไรเงี้ยเหมือนมีคนจะพยายามที่จะฆาตกรรมเขาอะไรทำนองนี้เขาก็เลยเสียชีวิตในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะฮะในวันที่เขาเล่นกลพอดีนั่นเองและแน่นอนว่าแฮร์รี่ฮูดินี่ครับขึ้นชื่อเรื่องของการเล่นกลหลุดพ้นพันธนาการใช่ไหมโจเบอร์รัสก็เช่นกันย้อนกลับมาที่โจเบอร์รัสที่เป็นเคสที่เราจะมาเล่าในวันนี้นะคือโจเบอร์รัสคือเขาก็ฝึกกลหลุดพ้นพันธนาการเหมือนกับแฮร์รี่ฮูดินี่ตามแรงผลักดันของเขาแหละเขาก็ฝึกนู่นฝึกนี่แบบว่าฝึกปลดสะเดาะกุญแจฝึกอะไรเงี้ยให้หนีออกมาไวๆนะโดยมีฮูดินี่เป็นแรงผลักดันเหมือนกันโจพยายามคิดค้นโชว์แต่ว่าก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเทียบเท่าแล้วกันเทียบเท่าแฮร์รี่ฮูดินี่ครับจริงๆมันก็จะพูดว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยก็ไม่ได้เว้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าตามที่ผมไปอ่านมาก็มีคนดูเขาเยอะประมาณหนึ่งโจเมซิ่งหรือว่าโจเบอร์รัสนะแต่เหมือนเขาตั้งแบบบรรทัดฐานให้เทียบเท่ากับแฮร์รี่ฮูดินี่แบบว่าเฮ้ยคนดูน้อยเลยทำไมไม่เทียบเท่ากับไอดอลของเราหรือว่าแรงผลักดันของเราอะไรเงี้ยอยากไปให้ถึงจุดนั้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยเกิดความแบบยังไม่พอใจในในผู้ชมของตัวเองอยากให้เยอะกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเขาจึงคิดค้นโชว์หนึ่งขึ้นมาครับแล้วก็วางแผนโชว์นี้ในวันฮาโลวีนสิ่งที่คนดูจะได้รับจากโชว์นี้คือโจเบอร์รัสจะต้องล็อกกุญแจมือเป็นล็อกกุญแจเหล็กเหมือนเหมือนตำรวจจับผู้ร้ายเออล็อกกุญแจมืออย่างแน่นหนาเลยแล้วก็สองคือโจจะต้องเอาตัวเองนะฝังลงไปในโลงแก้วเอาตัวเองที่โดนล็อกอีกทีหนึ่งอยู่ในโลงแก้วและโลงแก้วนี้จะต้องถูกฝังลงไปในดินนะฮะถูกฝังขุดหลุมขุดลึกเอาโลงแก้วไว้ในหลุมสามกลบดินฝังโลงแก้วนั้นหนึ่งชั้นและสุดท้ายคือเอาปูนโบกทับดินที่ทับโลงแก้วนั้นอีกทีหนึ่งอีกหนึ่งชั้นนี่คือกลที่เขาจะ คิดว่าคนนะจะมาดูเขาเยอะมาก และเขาสามารถทำมันออกมาได้ แล้วก็หนีออกมาได้นั่นเอง ซึ่งโจเคยโชว์กลนี้แล้วก็รอดมาได้นะ แต่ว่าตอนนั้นคือมันมันเป็นไปตามแผนทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะตอนนั้นไม่มีปูน แต่ว่าก็มีการล็อกกุญแจมือล็อกกุญแจเหล็ก แล้วก็เอาไว้ในโลงแก้ว แล้วตัวเขาก็ถูกฝังดินแค่แค่ดินเฉยๆแล้วเขาก็หนีออกมาได้ แต่ว่ารอบนี้เขาเพิ่มปูนเข้าไป เพื่อเพิ่มความแน่นหนาของแบบให้คนดูรู้สึกว่าโอ้โหมันจะรอดมายังไงวะเนี่ย มันแบบอันตรายมากอะไรทำนองนี้นะ แต่ผู้ช่วยของโจเนี่ยก็เตือนมาว่า เราวางแผนกับการรับน้ำหนักของปูนกับโลงแก้วแล้วใช่ไหม เพราะว่าโลงแก้วเนี้ยจริงอยู่ที่โชว์ก่อนหน้านี้มันดินทับแล้วมันมันดินไงดินกับโลงแก้วมันอาจจะรับน้ำหนักไหว แต่ทีนี้เราเพิ่มปูนขึ้นมาโจเราเราจะไหวจริงเหรออะไรเงี้ยนะ แต่ว่าโจก็ confirm ว่ามันไหวมันแค่แป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวอะไรเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ถึงกับสองสามนาทีก็หลุดออกมาได้แล้วอะไรทำนองนี้นะ โจก็เลยไม่ได้วางแผนเรื่องของการรับน้ำหนักโลงแก้วกับปูนกับดินอีกรอบหนึ่งซึ่งผู้ช่วยก็เตือนแล้วแต่ว่าโจก็ยังคงแบบ The show must go on อ่ะการแสดงก็ต้องดำเนินต่อไป ก็คือใช้การแสดงเดิมโดยที่ไม่มีการปรับแต่งอะไรอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นเลยและนี่คือ footage ในวันนั้นที่โจเล่นกลนี้ครับ เออผมขอ caution ไว้ก่อน มันมันไม่ได้เป็นภาพทวนแบบหรอก แต่ว่ามันก็จะมีการโจจะเสียชีวิต อ่ะ จาก footage นี้ อ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดู
You know, Houdini failed at this, and he was only using dirt. In fact, I did it is a very serious, known magic trick.
จากแผนนะครับ เออผมทำเป็นอินโฟกราฟิกมาให้ทุกคนดูเข้าใจง่ายๆนะ คือโจเนี่ยดำเนินการตามแผนของตัวเอง เป๊ะๆๆผมมองแล้วผมแบ่งออกเป็น ห้า ชั้น ห้า ระดับนะ ชั้นที่หนึ่งคือโจเนี่ยต้องล็อกกุญแจมือตัวเอง อันนี้ชั้นที่หนึ่งแน่นอนว่าโจจะต้องหลุดพ้นพันธนาการกุญแจมือที่ล็อกมือเขาอยู่นะ ชั้นที่สองคือโจจะต้องนำตัวเองเนี่ยใส่โลงแก้ว อ่ะอันนี้คือการหนีรอดอีกชั้นหนึ่ง กุญแจมือไม่พอต้องหนีออกจากโลงแก้วด้วย ชั้นที่สามคือโลงแก้วถูกกลบด้วยหน้าดินอีกหนึ่งชั้น ชั้นที่สี่คือโจต้องถูกกลบด้วยปูนอีกชั้นหนึ่ง และชั้นที่ห้าชั้นสุดท้ายที่ผมพูดถึงก็คือ โจต้องหนีออกมาให้ได้จากสี่ชั้นก่อนหน้านี้ต้องทะลุออกมาให้ได้อะแต่ผมไม่รู้วิธีทำอะไรยังไงนะอาจจะมีลงมีรูในนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เขามีวิธีของเขา ซึ่ง ห้า ชั้นที่ผมยกตัวอย่างมาเนี้ยตามอินโฟกราฟิกอะคือสิ่งที่โจจะต้องออกมาให้ได้จากพันธนาการนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่มีปูน แต่เขาสามารถหลุดออกมาได้ ถ้าโจเบอรัสผ่าน ห้า ชั้นนี้มาได้เขาเชื่อว่าจะทำให้เขามีผู้ชมติดตามเขาแล้วก็น่าทึ่งกับกลของเขา กลเขาจะเป็นที่เลื่องลือระดับโลกทำนองนี้ แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันคือถ้าเกิดว่าโจเบอรัสออกจากเหตุการณ์กลของเขาในวันนั้นได้เนี่ยก็จะไม่มี Creepy Case ในตอนนี้ ซึ่งโจเขาเสียชีวิตครับด้วยการที่น้ำหนักปูนนั่นแหละเหมือนที่ผู้ช่วยเขาเตือนไว้ว่าน้ำหนักปูนกับดินบวกกันมันมันหนักถึงวันหกถึงแปดตันเลยนะโจ มัน มันไม่ใช่แบบเบาๆ แล้วโลงแก้วเราอะตอนเราวางแผนโลงแก้วมันเนี่ยโลงแก้วนี้แค่แค่เรารู้แค่ว่าโอเคเอาแค่ดินกลบ แต่นี่คือมันเป็นกลใหม่ กลใหม่ที่มันมีปูนเข้ามาผสม แล้วทุกคนลองคิดดูนะโลงแก้ว แล้วก็ดินฝังที ปูนซีเมนต์อะปูนคอนกรีตอะ ทับลงมาในดิน แล้วปูนมันผสมกับกับดินอีกทีหนึ่งมันก็จะเริ่มเซ็ตตัว พอมันเริ่มแข็งตัวมันก็จะกลายเป็นน้ำหนักเกิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สิ่งที่ถ้าทุกคนยังนึกภาพไม่ออกว่าโลงแตกแล้วโจโดนอะไรบ้างนะหนึ่งคือเศษกระจกเศษแก้วจากโลงแก้วลงมาชั้นแรกก่อน ปึ้งลงมาใส่ร่างของโจ ใส่หน้าของโจ เศษดินที่ผสมกับปูนทีหนึ่งที่มันกำลังเริ่มเซ็ตตัวแล้วอีกทีหนึ่งอ่ะฮะ อันนี้คือสิ่งที่โจเจอในโลงนั้น แล้วก็โลงแก้วแตก แล้วโจก็เสียชีวิตทันทีเลย กว่าผู้ช่วยจะขุดขึ้นมาแล้วแล้วปูนมันเริ่มเซ็ตตัวแล้วอะมันใช้เวลานานมากแบบขุดขุดอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาจนโอเคโจไม่มีอากาศหายใจแล้วในโลงนั้นนะนะ และสิ่งที่น่าเศร้ายิ่งกว่าคือวันที่โจเสียชีวิตกลในของโจครับวันที่โจเสียชีวิตเป็นวันเดียวกับวันที่แฮร์รี่ฮูดินี่เสียชีวิต สามสิบเอ็ด ตุลาคม แต่คนละปีนั่นแหละ นั่นคือเรื่องน่าเศร้าที่แรงผลักดันของเขาจริงๆจะเรียกว่านำพามาสู่กลนี้มันก็มันก็ได้แหละเออแต่มันบังเอิญเกินไป ผมว่าเคสนี้มันมันบังเอิญจนแบบอ่ะฮะเสียชีวิตในวันที่ไอดอลเสียชีวิตแล้วอยู่ในตำแหน่งที่อาชีพเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้ว่ามันหดหู่แปลกๆคือจริงแหละที่ความผิดพลาดนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เวลาที่เราทำอะไรสักอย่างแล้วไปเฉียดใกล้ความตายแน่นอนว่าถ้าเกิดมันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นอ่ะมันก็อ่ะฮะมันก็จะเป็นอย่างเคสนี้ได้นะแต่ว่ามันพอดิบพอดีกับวันนั้นเลย อาจจะบังเอิญด้วยความเป็นวันฮาโลวีนด้วยแหละมั้งแล้วก็แฮร์รี่ฮูดินี่เขาก็อาจจะที่เขาไม่ยอมไปรักษาตัวไม่ยอมพบแพทย์เพราะว่าวันนี้คนจะมาดูเยอะเป็นวันฮาโลวีนก็ก็ได้เหมือนกันเออก็เลยมาประจวบเหมาะกันแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นั่นคือ Creepy Case ในตอนนี้ครับที่ผมยกตัวอย่างมา แล้วถ้าเกิดว่ามีเคสอะไรที่แปลกๆ เอาจริงไม่ต้องแบบว่ามีการสูญเสียหรือว่าอะไรก็ได้นะ แต่ว่ามันเป็นคดีแปลกอะแบบแปลกแต่ต้องไม่ใช่ไม่ใช่แปลกแบบฮา เออ มันจะมีคดีแปลกแบบฮาแต่แบบแปลก แต่ว่าถ้ามันแปลกในความสยดสยองในความ horror มันก็ต้องมีการสูญเสียใช่ไหมเอออ่ะลองลองยกตัวอย่างมาแล้วก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับ แล้วก็ใน Discord ของเราเดี๋ยวผมจะลองไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอ้ยเรื่องนี้เหมาะเดี๋ยวผมมาเล่าทุกคนฟังพร้อมกับทำภาพประกอบให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายขึ้นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน Creepy Case ทุกวันศุกร์ครับวันศุกร์แล้วก็วันพฤหัสเป็นไลฟ์เออก็จริงๆก็มีคลิปอัพแทบทุกวันเลยประมาณนั้นอ่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับไปแล้ว